สวัสดีครับนี่นะครับก็มาพบกับผมนะครับเช่นเดิมนะครับตองหนึ่ง Kitsadagoodcar เองนะครับไม่ใช่ใครนะครับตัวอ้วนดำๆนะครับ วันนี้นะครับผมนะครับก็มีรถ เขาเรียกว่ารถครอบครัวแล้วกันนะเอาใช้ครอบครัวก็ดีนะครับหรือจะเป็นรถผู้บริหารก็ดีนะครับตัวนี้นะครับเป็น Toyota Alphard นะครับ ไฮบริด ลักษณะนะครับไฮบริดนะครับมันดูง่ายๆนะครับของ Toyota นะครับไฮบริดเขาจะมีสีฟ้าตัวนี้นะครับ สิ่งที่อยากจะบอกนะครับคือตัวนี้นะครับเป็นตัวสุดท้ายนะครับที่จะเปลี่ยนไมเนเชนใหม่หมดทั้งคันนะครับตัวนี้เป็นปี สองพันสิบสี่ ปี สองพันสิบสี่ นะครับ วันนี้นะครับผมขอขายโตต้านะครับไฮบริดปี สองพันสิบสี่ นะครับในราคา หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทกับรถสภาพสวยๆนะครับให้กับท่านลูกค้าที่น่ารักทุกท่าน จะเป็นโครเมียมนะครับชิ้นใหญ่เป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้น นะครับสัญลักษณ์นี้ก็คือว่าเป็นสีฟ้านี่ก็คือระบบไฮบริดนะครับที่เข้ามา เพิ่มเติมนะครับในระบบขับเคลื่อนนะครับเพื่อให้อัตราการสิ้นเปลืองน้อยลงนะครับ อ่าไล่ลงมานะครับก็จะมีสเกิร์ตรอบคันนะครับเป็นชุดแต่งนะครับสเกิร์ตรอบคัน มีไฟตัดหมอกนะครับ มีเซ็นเซอร์ นะครับเซ็นเซอร์ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับตัวนี้นะ นะครับแล้วก็ลักษณะที่โดดเด่นของเขาอีกอย่างหนึ่งนะครับหน้ารถจะเป็นสีฟ้าข้างรถจะมีสัญลักษณ์คำว่าไฮบริด นะครับ ข้างรถจะมีสัญลักษณ์คำว่าไฮบริดนะครับ นะ แล้วก็มีหูช้างนะครับให้มันมองง่ายขึ้นนะครับ กระจกมองข้างนะครับจะเป็นสีดำนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็มีตัวไฟนะครับไฟเลี้ยวนะครับใส่อยู่ที่กระจกมองข้างทำให้เห็นชัดเจนนะครับเวลาเปิดไฟเลี้ยวขนาดล้อ ดูขนาดล้อเลยดีกว่านะครับขนาดล้อนะครับ ใช้ล้ออะไรเอ่ยนะครับขนาดล้อเป็นล้อขอบนะครับขนาดสิบหกนะครับยาง ยังใช้ได้อยู่นะครับเพราะว่ายางเป็นปี สองพันสิบแปด นะครับ ยางเป็นปี สองพันสิบแปด นะครับมือจับจะเป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็มีคีเลตนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับเพราะว่าเป็นปุ่ม push start แล้วนะครับ อ่า ส่วนนะครับประตูนะครับประตูสไลด์สองฝั่งนะครับสำหรับรถนะครับ Alphard ตัวนี้นะครับเป็นประตูสไลด์สองฝั่งนะครับขอบอกราคากันอีกหนึ่งรอบนะครับ ในราคาปี สองพันสิบสี่ นะครับวันนี้ขายแค่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทนะครับถ้าเกิดลูกค้าบอกว่าผมประวัติดีผมจะกู้ได้เต็มไหมสำหรับคันนี้กู้ได้เต็มแน่นอน และก็นะครับคลิปวิดีโอนี้ท่านจะได้ดอกเบี้ยพิเศษไปด้วยนะครับ สองจุดเจ็ดเก้า นะครับต่ำสุดนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะครับที่อื่นอาจจะทำไม่ได้นะครับแต่ที่เราสามารถทำได้นะครับ เป็นไฟฟ้านะครับนี่คือรถที่ นะครับอเนกประสงค์ นะ นะจะกดปุ่มนี้ก็ได้หรือ นะครับจะกับรีโมทก็ได้ นะครับได้ทั้งสองอย่างนะครับ นี่คือรถที่จอดอยู่ไม่ได้สตาร์ทเครื่องยนต์แต่ถ้าเกิดรถสตาร์ทเครื่องยนต์ อ่ะนะครับส่วนนะครับทีนี้เราจะมาเข้าเรื่องเรื่องภายในกันนะครับดูนะครับ ลักษณะของกุญแจ ผมกดปุ่มฝาประตูฝั่งนี้ต้องเปิด เห็นไหมครับ ถ้ากดปุ่มซ้ายประตูฝั่งนู้นต้องเปิด เห็นไหมครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวกออปชั่นต้องมาเต็มนะครับเพราะตัวนี้นะครับเป็นตัวไฮบริด เป็นตัวไฮบริดนะครับออปชั่นต้องเต็มนะครับฝากระโปรงหลังต้องเป็นไฟฟ้านะครับเบาะคู่หน้าก็ต้องเป็นไฟฟ้านะครับเบาะมิกกี้เมาส์นะครับก็ต้องเป็นไฟฟ้านะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับคือออปชั่นเต็มนะ ให้ดูกันนะครับว่าเบาะมิกกี้เมาส์ของเขานะครับ ยังไม่มีขาด นะ ยังไม่มีขาด เบาะนะครับถือว่าค่อนข้างอยู่ใน รูปแบบที่สมบูรณ์มากนะครับถามว่ามีรอยนั่งไหมมีอยู่แล้วนะครับนี่ครับรอยนั่งนะครับแต่เราจะทำการฟอกให้ใหม่นะครับทำการฟอกให้ใหม่นะ นี่นะครับออปชั่นเต็มต้องเป็นอย่างนี้ เบาะนะครับต้องเป็นไฟฟ้าคู่หน้าด้วย นะครับไฟฟ้าคู่หน้าไม่พอนะครับ ตัวนี้นะครับให้นึกถึงรถโตโยต้าคัมรี่ เห็นไหมครับ นี่ นะครับ คือหนึ่งนะครับรถคันนี้นะครับ ได้ความสวยงามดูดีนะครับดูดีมีเสน่ห์นะครับดึงดูดสายตานะครับขับผ่านดูดีมีคลาสมีระดับนะครับ สี ไม่ต้องไปพูดถึงเพราะว่ารถเดิมทั้งคันน็อตไม่มีแม้แต่แกะนะครับภายในยังดูสะอาดสะอ้านนะครับ สิ่งที่ได้มานะครับจากคันนี้นะครับ รถมีกันเยอะแยะนะครับแต่รถมือสองสภาพดีๆสวยๆนะครับ ก่อนเราจะทำอะไรกันอย่างหนึ่งขออนุญาตสตาร์ทเครื่องก่อนนะครับเพราะว่าเราใช้ประตูไฟฟ้า เราใช้ฝาท้ายไฟฟ้า เพราะรถนะครับมันต้องมีพลังไฟฟ้าหมุนเวียนนะครับเข้าไปชาร์จในแบตเตอรี่ใช้บ่อยๆนะครับไม่ติดเครื่องหมดเหมือนกันนะ อ่ะ ปุ๊บ อ่านี่นะครับ ลักษณะนี้คือรถติดแล้วติดแล้วอ่ะเปิดแอร์เลยนะครับ นะครับเปิดแอร์เลยนะครับ นี่นะครับติดแล้วนะครับเสียงก็เงียบมากนะครับไฮบริด นี่นะครับ อ่าให้ดูกันนะครับว่าเห็นไหมครับเป็นคู่หน้านะครับไฟฟ้าเป็นคู่หน้านะ รถคันนี้นะครับเป็นคู่หน้านะครับไฟฟ้านะ เห็นไหมครับข้างหน้านะครับเบาะคู่หน้านะครับสะอาดสะอ้าน ที่ผมอยากจะบอกว่าทำไมมันถึงสะอาดสะอ้านนะครับคันนี้นะครับน่าจะเป็นรถของผู้บริหารนะครับคือหนึ่งนะครับนั่งขับอย่างเดียวคู่หน้าเนี่ยจะไม่มีใครนั่งแล้วก็จะไปนั่งคู่หลัง ดูสภาพเบาะได้เลยนะครับ สภาพเบาะนะครับมีการนั่งนะครับผ่านการนั่งนะครับแต่เบาะไม่ขาดนะนี่นะครับดูกันง่ายๆนะครับ เพราะว่าข้างหน้านี้นะครับไม่มีรอยนั่ง นะอ่ะ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดประตูฝั่งนี้ก่อนนะครับ อ่า นี่นะครับให้ดูกันนะครับว่า ถ้าเกิดว่าผมกดกับรีโมทก็ได้ปิดกับตัว ตากล้องครับอ่า นี่นะครับตัวนี้นะครับ ถ้าเวลาเราติดเครื่องสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ เรากดปุ่มนี้นะครับก็จะเปิดนะครับฝาข้างหลังเราไปใช้กุญแจกดแบบที่ผมกดไม่ได้นะครับถ้าเครื่องติดอยู่อ่านี้ปิดนะครับเดี๋ยวให้ตากล้องซูมไปนะครับ นี่นะครับ อ่านะครับอันนี้กดอีกครั้งนึงครับ ระบบประตูไฟฟ้านะครับเปิดได้สามแบบหนึ่ง นะครับ กับลูกกุญแจ นะครับกับลูกกุญแจสองกับปุ่ม ที่ติดอยู่บนเพดานนะครับสามกับมือ นะครับไปดึงคันโยกมันก็จะสไลด์เองนะครับได้สามแบบนะครับอ่ะทีนี้เรามาเข้าเรื่องนะครับมันจะมีอยู่สองตอน นะครับส่วนหลังคาออปชันนี้ต้องมีหลายคนบอกว่ามีสลูปไหม มีมูลลูปไหมมีแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับ เอาผาดข้างหน้าเขาจะทำให้มันใช้เมนวลนะครับกดเข้าไปนะครับ แล้วผลักขึ้นเพื่อระบายอากาศนะครับเพื่อระบายอากาศนะ แล้วก็ดึงลง นะครับดึงลงแล้วก็ ปิดม่านนี้ด้วยมือนะครับแต่ถ้าเป็นตัวข้างหลังจะมีปุ่มกดเห็นไหมครับ อ่ามีปุ่มกดนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะกดให้ดู นี่นะครับ เป็นไฟฟ้านะครับและเป็นนะครับสลูปนะครับช่องใหญ่พอสมควรนะครับ ยืนขึ้นได้เลยนะครับอ่ะปิดนะครับ แต่ขากลับนะครับ ขากลับก็เช่นเดิม นะ ขากลับเช่นเดิมนะครับดึง นะครับดึงกลับมา แล้วสิ่งที่ผมอยากจะบอกให้ท่านลูกค้าที่น่ารักรู้อีกอย่างหนึ่งนะครับว่า รถคันนี้นะครับ ถ้าเกิดท่านเห็นนะครับตรงไหนนะครับที่มันมีเหมือนรอยสกปรกนิดๆหน่อยๆแจ้งกันมาเข้ามาดูรถนะครับเราจะทำการบิ้วให้ใหม่นะครับทั้งคัน ต้องขอบอกนะครับว่ารถคันนี้ยังไม่ได้บิ้วยังไม่ได้สปานะครับเพิ่งซื้อกันมารถมือเดียวนะครับรถมือเดียวออกห้างเลยนะครับป้ายแดงรถมือเดียว นะ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นบาทถ้าลูกค้าอยากกู้แบงค์หนึ่งล้านผ่อนตกอยู่เดือนประมาณ สองหมื่น ต้นถ้าลูกค้าอยากจัดเต็ม เอาตีว่าล้านสี่เลยแล้วกันลูกค้าจะผ่อนตกอยู่เดือนประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นแปดพัน ต่อเดือนห้าปีนะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นแปดพัน ต่อเดือนห้าปี ทุกสิ่งทุกอย่างดอกเบี้ยท่านจะได้ต่ำกว่าที่อื่นครึ่งหนึ่ง เราจะเป็นดอกเบี้ยพิเศษ เริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า เริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะครับที่อื่นอาจจะเริ่มต้นห้าบาทกว่านะครับ Kitsadagoodcar ให้สิทธิพิเศษกับลูกค้าที่น่ารักทุกท่านแบบจุใจแน่นอนนะครับ มาครับ ทีนี้นะครับทั้งเรื่องภายในนะครับ ภายใน ต่างๆนะครับเราก็ดูรายละเอียดกันไปแล้วนะครับ ก็ออปชั่นนะครับก็มีเหมือนรถทั่วไปนะก่อนที่เราจะไปข้างหน้า ขออธิบายทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะครับคอนโซลนะครับของเขาจะไม่มีรอยเลยนะครับดูได้เลยนะ รอยขีด รอยขาด รอยเวอะ รอยต่างๆนานาจะไม่มีนะครับดำสนิท นะครับแล้วก็หนังก็ยังนิ่มนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวซับแรงอีกทีนะครับเวลาเกิดอุบัติเหตุ นะส่วนลายไม้นะครับ ลายไม้นะครับยังดูซ้อนแถงแสบตาเหลือเกินนะครับ เงาวาวเหลือเกินนะครับ ปุ่มกดทุกอย่างตัวหนังสือนะครับยังไม่หายนะครับยังไม่ได้หายยังอยู่ครบนะครับ อ่านะครับ อ่าไป เราไปกันข้างหน้านะครับเดี๋ยวจะให้ดู นะครับ นี่นะครับเครื่องก็เงียบจริงๆนะครับนี่คือการ สตาร์ทเครื่องอยู่นะครับอันดับแรกเลยนะครับที่ผมอยากจะแนะนำท่านลูกค้าที่น่ารักทุกท่าน หนึ่งนะครับรถที่ออกจากโตต้านะครับต้องมีอะไร นะครับหนึ่งมกรถเคมาร์เก็ตจะไม่มี มกนะครับพวกคำเตือนต่างๆนะครับเป็นภาษาไทยนะ พวกนี้ถ้าเป็นเคมาร์เก็ตจะไม่มีแปะนะครับเพราะไม่รู้จะแปะ ภาษาไทยไว้ทำไมนะครับเพราะว่าเป็นรถส่งออกนอกนะครับต้องเข้ามาเคมาร์เก็ตต้องมีแต่ภาษาญี่ปุ่นอย่างเดียวนะครับนี่คือข้อสังเกตนะครับต้องมีแต่แบบนี้ นะครับแต่แบบนี้ โตต้านะครับ ที่ออกศูนย์โตต้าก็มีนะครับ แต่สิ่งที่จะเพิ่มเติมมาก็คือพวกภาษาไทยและมกนะครับนี่จะบ่งบอกได้เลยว่ารถออกศูนย์นะครับเห็นไหมครับคำตรงคำเตือนนะ มีไฟฟ้าแรงสูงนะครับภายในนะห้ามถอดขั้วแบตเตอรี่โดยเด็ดขาดนะครับมีคำเตือนนะครับเห็นไหมครับทุกอย่างนะครับสติกเกอร์นะครับมีกี่แผ่นนะครับ ผมว่าค่อนข้างจะครบทุกชิ้นนะครับครบทุกชิ้นนะครับไม่ได้แกะ นะครับเพราะน็อตนะครับไม่มีถอนนะครับไม่มีถอดไปทำสีฝากระโปรงแน่นอนนะครับผมเห็นไหมครับ สวยงามตะเข็บเดิม คานเดิม ตามทรงตามซอกนะครับซูมกันไปได้เลยครับคุณตากล้องเห็นไหมครับ ของมันเดิมนะครับจะพูดให้มันไม่เดิมมันก็ยากเหลือเกินนะครับนี่คือของมันเดิม อยากดู ยาริสรุ่น E กับรุ่น G นะครับ อยากดูยาริสนะครับยาริสเราก็มีนะครับคุณพี่ครับฝากเบอร์ไว้นิดนึงนะครับให้กับแอดมินเรานะครับไม่ต้องห่วงนะครับว่าใครจะเห็นเบอร์ท่านเดี๋ยวเราจะปิดเบอร์เอาไว้นะครับถ้าอยากสนใจรถนะครับทิ้งเบอร์หรือครับหรือทักแชทนะครับหรือเดี๋ยวให้แอดมินนะครับทักแชทไปนะครับว่าอยากได้ปีอะไรนะครับเรามีรถให้เลือกนะครับเยอะแยะนะครับอ่ะต่อไปนะครับสิ่งที่อยากจะแนะนำ นี่นะครับ แผงกันความร้อนยังไม่ยุ่ย นะครับ ยังไม่ยุ่ยนะครับเห็นไหมครับข้างลงข้างในนะครับยังไม่ยุ่ย เพราะรถนะครับไม่ได้ผ่านการใช้งานมาหลายแสนโลไม่มี นะครับรถคันนี้นะครับ วิ่งเท่านี้จริงๆนะครับรถแสนโลนะครับกับสภาพเดิมๆสีไม่เคยทำน็อตไม่เคยแกะ เดิมทุกอย่างรถออกศูนย์โตต้านะครับบอกได้เลยรถออกศูนย์โตต้านะครับแต่เดี๋ยวนะครับ อ่าฝ่ายแอดมินนะครับทัก คุณพี่ก็ไปหน่อยนะครับรบกวนทักคุณพี่ก็ไปหน่อยนะคุณพี่ก็บอกทักมาค่ะ นะครับอ่ะปิดก่อนนะครับ ก่อนที่จะจากนะครับคันนี้นะครับผมขอทวนอีกหนึ่งครั้งนะครับผมขอทวนอีกหนึ่งครั้งนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบสี่ Toyota Alphard นะครับเครื่อง สองจุดสี่ ไฮบริด ปี สิบสี่ วันนี้อยากขายในราคา หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทกับสภาพรถเดิมทั้งคัน ภายในดูดีไม่มีอะไรขาดชำรุด นะครับจัดไฟแนนซ์ก็ได้เต็มดอกเบี้ยพิเศษท่านเอาไปเลยที่เริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า นะครับวันนี้ผมตองหนึ่งต้องขอจากสวัสดีกันไปก่อนครับสวัสดีครับ
เลยนะครับสามสองหนึ่ง